ใครเด็กๆนะที่อยู่กับเอนะ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกที่เรียนมัธยมหรือว่ามหาลัยที่อยู่กับโค้ชนะ จะได้ยินโค้ชพูดสม่ำเสมอเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงการค้นพบตัวตนนะ การค้นพบตัวเอง เพราะฉะนั้นน่ะ รีบหาตัวเอง หรือค่อยๆหาไปเรื่อยๆว่าเฮ้ยเราชอบอะไรเราชอบทำอะไร ลองผิดลองถูกกับมัน ไม่ต้องกลัวความผิดพลาดที่มันจะเกิดขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะมันเป็นสิ่งที่เราทำผิดพลาดแล้วเราก็เริ่มต้นใหม่ได้ไง เพราะว่าเราอายุยังน้อยใช่ไหม แล้วช่วงวัยตั้งแต่ยี่สิบถึงสี่สิบอ่ะ มันเป็นช่วงการใช้ชีวิตเว้ย เออ มันเป็นช่วงการใช้ชีวิตอ่ะ ซึ่งจะบอกว่าใครที่อยู่ในช่วง ยี่สิบถึงสี่สิบ แม่งโคตรดีเลย เพราะว่าเอ๋ผ่านช่วงนั้นมาแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าช่วง ยี่สิบถึงสี่สิบ เป็นช่วงที่แบบเราแม่งโคตรใช้ชีวิตคุ้มเลย คุ้มของเรากับคุ้มของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ คุ้มของเราคือเราได้ได้เรียนรู้ เราได้ใช้ชีวิต เราได้ทดลองเอาตัวเอง แล้วก็อยู่กับ สถานที่อยู่กับหลายๆแบบ อยู่กับทั้งที่ทุกคนน่ะจะต้องเรียนรู้ เขาเรียกว่าประสบการณ์ในการเรียนมหาวิทยาลัยนะ ไม่เหมือนกับประสบการณ์ของการใช้ชีวิตจริงๆ เออ เขาถึงเรียกว่ามหาลัยชีวิตไง มหาลัยชีวิตน่ะ มันน่ะเรียนรู้กันทั้งชีวิตเนาะ สิ่งที่อยากจะมาบอกกับทุกคนนะ ก็คือ ในช่วงวัยนะ ใครที่อยู่ในช่วง สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ช่วง สามสิบถึงสี่สิบ เนี่ย เริ่มจะคิดอะไรได้เยอะขึ้นละ พอเริ่ม สี่สิบ อ่ะ มันจะเบรกดาวน์ตัวเองได้แบบเร็วมากๆเลย มันจะ มันจะวางอะไรได้ไว มันจะ มันจะรู้ว่าเราค้นพบว่างานไหนวะที่เราชอบ ความสัมพันธ์แบบไหนวะที่เราชอบ เราชอบอยู่กับคนแบบไหนวะ เรามีความสุขกับตรงไหนวะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในช่วงไอเด็กอะจนถึง สี่สิบอะเราเจอมาหมดแล้วนี่ ทั้งความสุข ความทุกข์ ความเศร้า ความผิดหวัง หรือความล้มเหลว เราเจอแล้วไง มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า อ๋อ อันเนี้ยมันเป็นแค่บทเรียนในชีวิตเราเท่านั้นเองเนาะ แล้วอ่ะ วัย วัยแต่ละวัยเนี่ย การใช้ชีวิตก็ไม่เหมือนกัน รวมถึงการดูแลเรื่องสุขภาพด้วย การลดน้ำหนักด้วย ผิวพรรณด้วย ถึงบอกว่า ร่างกายเราอ่ะ มันเปรียบเสมือนบ้านหลังนึงแหละ หรือว่ารถคันหนึ่ง ซึ่งเวลาเราได้บ้านใหม่ หรือรถใหม่ ถ้าเปรียบกับรถจะเห็นง่ายเนาะ เวลาเราซื้อรถคันใหม่มา เครื่องอ่ะยังฟิตใช่ปะเวลาขับไปไหนก็คล่องตัวน้ำมันก็ไม่กิน หรือรวมแต่กระทั่งของการขับเคลื่อนหรือ